ยุน้อยกว่าผมอะคิดดูแล้วกัน มันแค่ดูแก่เฉย
โอเค
มา
พี่จะได้ไม่เอออพี่ให้มันเรียกน้องต่อไป
จั่วสไปชนะก่อชนะเริ่มก่อน ถ้าดาดา วันเดอร์บอย
เดี๋ยวผมรอ skill เมื่อลงดู top วาส2ใบ
แล้วก็เรียง
แล้วก็เหลือแล้วก็จั่ว
แล้วก็จั่ว จากเทคตัวเริ่ม
ไปเช็คเลย อ่ะ
ไม่ปล่อยก่อนอยากได้แดม
เช็ค no trig
กูลืมไปเจอไอ้โอราเคิลนี่กูต้องระวังเรื่องขี้ไว้เป็นพิเศษนี่ว่าแม่งเรียงได้ เข้าเทิร์นจั่ว เลยกินมาก ลงครับสไปค์บราเธอร์เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งถอดหนึ่ง เปิดท็อปตามจำนวนเกรดเป็นเกรด2ได้เปิด2ใบ แผ่นเธอ
เอ้า
ไม่มีใครเล่นมุกเลยคอโก้มาอยู่
โต้เลย
ลงไปคู่ดีกว่า
ข้างนอกมันมืด
บวกหมื่น
ปี
ขยี้มัน ไปเลยหมื่นเดียว
ใช่เข้าเลยเข้าเลย
เฮ้ยไม่เจอ
เช็คพลังแวนจั่ว
จบไป ยืน18อ้าวตีเข้าพอดี เอาไปกินซะ
เท่าไหร่
18
แต่ชน
ไม่ใช่เทคด้วย
โอ้ยังไม่ขี้สินะ อ่ะปล่อยกัน
อ่ะโดนไปดิ
พลังแวนจั่ว
28
ก็ยังปล่อย5,000
แต่เขารู้สึกว่าช่วงหลังๆนี้ช่วงหลังอ่ะ มันเกรดสามนี่เขาไม่ใส่กันแค่สองชนิดแล้วใช่ไหมเขาจะ
จ่าย5,000
สามแล้วใช่ไหม
แล้วแต่ว่าอยากได้อะไรใส่มา แล้วแต่ว่าอยากได้เทคใคร ไลท์ถ้าไลท์แล้วมีกิฟก็โอหมดอะ <laughs> ไอ้สัตว์ตัวนี้อะไรที่กูกลัวที่สุดละ <laughs> กูกลัวตัวนี้ที่สุดละ
ตาจะไหล
ถ้ามันพิจารณาอย่างนี้แสดงว่าไม่ใช่ทิก เพราะถ้าแม่งทิกแม่งต้องเลี้ยงไว้ก่อนแล้ว <laughs> มันคงไม่คิดเยอะอย่างนี้
ใช่น้ำตาจะไหลเลยจริง
ได้เว้ย ต้องฝึกดูฝืนๆนะเรา
ไม่รู้จะเล่นอะไร มือมันน่ารักเกินไป
อือฮึ
เฮ้ย ไปเลย
กลัวหรือว่าอะไร กลัวหรือว่าอะไร
แพนเทอร์ก่อนเลย
ปล่อยปล่อยบนมือกูมีอีกใบ <laughs> อยากได้กูยกให้
แล้วช่วงนี้จอร์ดว่างวันไหนเนี่ยเสาร์หรืออาทิตย์
วันเสาร์
อาทิตย์เนี่ย
วันอาทิตย์เหรอไม่ว่างเก็บร้านเร็ว
ไม่ว่าง ไม่ว่างแล้วใช่ไหม
22อ่ะ22แวน
หนึ่งแดมนี่ครับ ออกหัก
ถ้าว่างว่างถึงกี่โมง
อ่ะผ่านเลย ผ่านเลยอันนี้ตีไม่เข้าอันนี้มัน
วันเสาร์
วันเสาร์เหรอก็ประมาณเที่ยง
9,000
ถึง
ถึง5 โมง
เออเพราะว่าพอดีพี่เริ่มทำงานกลับมาทำงานวันเสาร์แล้วไง
อ๋อ
เพราะถ้ากลับมาที่นี่ก็ไม่รู้จะได้มาถึงกี่โมง
เล่นวันอาทิตย์ก็ได้แต่ว่าที่ผมอยู่ได้ไม่นานแค่นี้ต้องมาเร็วหน่อยอะ
อืม เร็วนี่คือกี่โมง
เที่ยงก็ต้องอยู่นี่แล้วอะ เพราะว่าวันอาทิตย์อะ พูดออกกล้องไม่ได้เงียบไปก่อน เดี๋ยวเล่าให้ฟังทีหลังเดี๋ยวขอจบตานี้ก่อน เดี๋ยวข้อมูลรั่วไหลผมไม่ค่อยอยากให้ใครรู้ข้อมูลส่วนตัว
ก็ไปใส่ ตื้อดิ
แต่ไม่เป็น
อ๋อ
ฟอร์ดแวนไป ยังไม่ต้องใช้ก็ได้ ใช้เลยดีกว่า เก็บ 5,000
อ่ะแสดงว่าบักกี้ไม่ได้ใช้
เออลืมไปมันจะต้องไอ้นี่เทคเมื่อ start main phase นี่หว่า start main phase ก่อน ยัด ไม่เล่นนานโทษทีบรากี้บวกมา10,000
ไม่น่าให้นะที่จริง
ให้บวกหมื่นก็ลงยังไงก็ได้
เสียเปรียบนะ
อืมมีการลงแล้วเปลี่ยนด้วย
ใช่ลงไงก็ได้
อ๋อคือลงปกติก็ได้ เอาหมื่นฟรีๆเลย
เข้าสู่ main phase ลงเก็บ วอเตอร์บอยบวก 5,000 ลง บาสหนึ่งยัด หาแพนเทอร์อีกใบลงมา บวกหมื่นบวกหมื่น เอาละกูจะตีให้มึงหน้าสั่นเลย
น้ำตาจะไหล <laughs> น่าจะไปเร็วเนี่ย
28,000
<laughs> เกมยังไม่ทันได้ตั้งเลย จะไปซะละ
28,000 คติของสไปบาเทอร์ไว้ต้องชนะให้ได้ก่อนที่เขาจะตั้งเกมได้
28 หนึ่งลูก
คติใหม่ ไม่เจอมึงโดน <laughs> เอาพีจีมา
เท่าไหร่
13,000 23,000 33,000 บวก8เป็น41,000 46,000วันเดอร์บอยบวกอีก 5,000 จากเทคเก็บของ
ไม่พอเข้าเลย
กินลุกนะกินลุกนะ
ต้องยอมต้องยอม
โดนคีแวนพลังแพนเทอร์ คีแวนพลังบักกี้ดีกว่าเดี๋ยวบักกี้ก็จะลุกขึ้นมาแล้ว โดนไป2
พลังแวนฮิว
ชิ
ที่พาแวน
เอ้ยอ่ะเทคถอดก่อน ถอด2ยิง1
เป็นที่รักของทุกคนจริง
กลัวกลัวกลัวสแตน1บักกี้ได้1พาว 20,000 30,000ไอ้นั่นลง2ทิก 29 มึงโดนอยู่ดีตี
ๆ 29
30,000 30,000เดะ
ตัวเล่นไม่ได้ อ่ะยอมปล่อยโลกนี้ พลังแวนจั่ว
ตกแค่
ตกรัวๆเลยพลัง39
แม่
คำนวณพลังแพนเทอร์ก่อน28 38 43 43ครับ <laughs> ยังถึง
มันตีเสร็จมันกลับกล่องปะใช่ปะ
วิ่งเข้าโซ่
59ครับ
อ๋อมันไม่เหมือนการ์ดเก่า
ผ่านถึง
เออเข้าโซก็ดีไม่โซ
ตาจะไหล โปรเทค เทคเมื่อลงแหวนรัฐบาลหนึ่งดูทับการ์ดสองใบ จั่ว
ไอ้เหี้ย ขี่แน่ๆแม่งไม่ลังเลเลยอ่ะ ขี่แน่ๆ
เอาละขึ้นถึงเกมแล้วเกียร์สามแล้วขึ้นสาม
ไม่ทันแล้วช้าไป
ความซวยมาเยือนกูแล้วเนี่ย
ความสู้ดี
trigger แน่ๆแล้วแม่งเอาลงข้างล่าง สังหรณ์ใจแม่ง trigger แน่ๆ กูเคยเล่นกูรู้อยู่กูพอเดาทางได้
เสียใจ
บางทีอาจจะไม่ใช่ trigger ไงแต่สร้างจิตวิทยา
ใช่
ให้ฟัง
ไม่น่าจะสร้างได้
ไม่เป็นไรกูคิดว่าเป็น trigger ไว้ก่อนอะ ต่อให้มันไม่ออกก็ไม่เป็นไร
เป็นคนคิดบวกอ่ะ
จั่ว
อันนี้ของจริง
อันนี้ของจริงละ
อันนี้มาบอกว่าไม่เกินหนึ่งใบไม่แปลก
อ๋อใช่
ไม่แปลก
ไม่ไปก็ใช่
ได้
แสดงว่าใช่
อาติ
แสดงว่าไอ้ลูกเนี้ยแม่ง trigger แน่ๆปล่อยก่อนจัดการไม่ไหว มือไม่พอ
พลังข้างคือ
แน่ว่าแล้ว
คีแวนพลังข้างนี้
ขี้พลังแวน
6 26 บากี้
สัตว์
เลี้ยว
เฮ้ยมันเลี้ยวเว้ย
แล้วก่อน
มึงกล้าไหมล่ะ เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
26
26 25ไม่พอปล่อยก็ได้ ปล่อยก็ได้สัตว์อุตส่าห์แอคซะดีไอ้เหี้ย อุตส่าห์แอคซะเต็มที่ไม่พอ
4 7 22 1 ทิก32แวน
เสียใจ โอ้แรงเกินฮิว
พันเลย คิวได้ เฮ้ยเขาเอาคืน เขาอยู่คืนเฉยอะคืออะไร
คือการฮิวคืนไงล่ะเข้า turn จั่ว ชิดเด้จั่วเทพ ไรเป็นไซฟรีดอีกตัวหนึ่ง Start Main Phase เทคของ Wonder Boy วิ่งเข้าโซไป
ผมมีกันทุกคนเลย ไปวิ่งเข้าโซ เปลี่ยนตัวนักกีฬา
ตรงนี้แล้วกัน
ทำไมโมริคาว่ามันเล่นไม่เก่งอยู่วะ
มันใส่ในเกรด3 เทค Wonder Boy ใบนี้มันลงมา เก็บผิว พลังบวก 5,000
โอ้เก็บ trigger ก็ได้
เก็บ trigger ก็ได้ห้ามเก็บเกรด1ที่เหลืออยากเก็บแล้วก็เก็บ ฟิลแม็กไว้นี่ก่อน
อารมณ์แบบห้ามเก็บตัวเองเหรอ
ใช่เดี๋ยวลูก
เอาไว้กันเอาไว้ลูก
กันลูก มีหมีอยู่1 2 3กูนับก่อนมีหมีเหลือเท่าไหร่วะว่าถ้ามีเหลืออีกใบมึงโดนอีพี ต้องโดนแล้วเราอะ บาสหนึ่งครับ ดูกันนะตั้งเลนยังไงดี โอเคตั้งได้อยู่ ดูด เรียกหาไวไทเอ็นอีกใบหนึ่งไวไทเอ็นใบนั้นบวกอีก10,000บึบบับเลย
พลังมันเหลือ
มันไม่ต้องใส่ฟอยล์ก็ชนะนะแคนบ้านี่
มันก็มีข้อเสียอยู่นะแต่มือมันน้อย
มือมันน้อยแต่ถ้ากูฆ่ามันได้ก่อนก็ไม่สำคัญแล้วป่ะ
ไอ้ไง for two for two เอาคี
กลัวเลี้ยว
<laughs> พลังมันเหลืออยู่แล้ว
เอ้ยอะไรนะไอ้รวมคลิปอะ
จริงๆนั้นกูควร จริงๆกูควรจะลงข้างนี้
ไอ้ย้ายคลิปได้
เฮ้ยมันย้ายกิฟได้
เอาทั้งสองทั้งหนึ่งเลย
ไม่ใช่เทค ที่กูเต็มแล้ว
ไอ้ไดเมนชั่นมันออกมาอย่างวะ
ออกมาตั้งนานแล้วพี่ กำลัง
ไม่ค่อยเห็นคนเล่น
มันออกแค่บล็อกเดียวประกาศพร้อมกันเนี่ย
ไม่เก่ง
อยากเห็นผมเล่นท่าคายฟันไหมล่ะ
แต่ PR มันมาแล้วนะอนาคตมันมาแล้ว
แหมจัดลายตีไม่ถูกเลยวอลแวนวิ่งก่อนดีกว่าเฮียคิดไม่ออกบอกแวนตี13 23 33 33 41 46
ต้องยอมพีจีครับ ต้องยอมต้องยอม
แรงแรงแรงมันแรงมันแรงเฮ้ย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  trigger ดิวะอีกเหี้ยไม่ออกเว้ย
น่าจะปล่อย
อะสไปบอลเซอร์ตี
เท่าไหร่เอ่ย
10 20 28
28 32
โอเคตีเสร็จ มันจะไปที่ตีบาสหนึ่งยัดโซจั่ว
โอ้ มีประโยชน์จริงๆ
ของดีด้วย18บวกจากเทคแวน28 36
ปล่อยกัน พลังแวนจั่ว
แม่งตกทิกตลอดเลยว่ะ
ตกสี่ใบเลยไม่ใช่ใช่ปะตกครบสี่ใบเลย
แม่งตกทิกตลอดเลย
เป็นที่รักเป็นที่รักของทิกเกอร์ เทิร์นผมสแตนด์แอนด์
ดูก็รู้ว่าไม่มีพีจีแล้วอะ <laughs> เพราะตกหมด
เออ
โปรเทค
แม่งมี protect อะไรประเด็นอะแม่งกูจะเจาะให้เข้า protect นี่แหละ
ลากก่อน อ่ะตี
มันเอาข้างออกก่อนด้วยวะ
อันนี้มันจะเป็นตี11ก็เป็น19ฮิตเทค
คิดเฉยแล้วโอ้โห
เอามาขู่เฉยๆ โอเค อ่ะอันนี้มาตีสวัสดเกต3
อันนี้แหละแม่งของจริงละ
ทิ้งการ์ดจากในมือ
3 ใบ
3 ใบ
1
1 2 3
5ใด
5ใบ
ไอ้เหี้ยไม่พอ กู สู้ขาดใจเว้ย
ออกมาอะไรก็ได้
กูว่ามันควรจะต้นลง damage ไปหมดแล้วล่ะ
อ๋อ
เฉีย
อีกลูกนึงน่ะ ถุย
มีให้ลูกหนึ่งก็บุญแล้วอะ
บวกไป 15,000
เพราะมันออกมาหมดแล้ว
บวกไป15,000
บวก15,000เทคตัวเองบวก5,000เป็น 20,000
รวมกันเป็นบวก20,000เท่าไหร่
เท่าไหร่วะ17 37
33
อีก5,000
พันเลย
เบรฟ
จงดูค่าโจ โจเทพด้วย
นี่เทพจริงแบบ
โจเทพ เทพเทพเทพแล้ว Start main phase เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนับก่อน1 2
อ๋อไม่งั้นเข้าฟรี
เดี๋ยวเข้าฟรี
ไม่เข้าฟิ
พลาดมาแล้วต้องจำ 3เหลืออีกใบหนึ่ง อ่ะหมด หมีหมดแล้ว โยนเข้ากอง <laughs> ไปเลยสุดเทพของฉัน
อืม
ไจโรสลิงเกอร์มี1 2ตัวทีต้องนับบ่อยหน่อย
เอาเลย
ออกมาแค่2ใบโดนมาอีกดอก <laughs> ยัดจากเทคของไซฟีด ยัดเข้าหาไจโรสลิงเกอร์ครับ รีดไปเรื่อยๆไอ้เหี้ยมันต้องเหลือดิวะ บวก10,000เฮ้ยมัน5 dam แล้วว่ะอย่างนี้ก็ไม่ต้องลำดับตีแล้ว เอา protect มึงมา <laughs> เอา protect มึงมา
อืม ให้เท่าไหร่
18 28 38 46
พลังโคตรเหลือจริง
18 18 36 46
ๆโคตร
ยังไงมึงก็ต้องคว้างยังไงมึงก็ต้องคว้างมึงปล่อยมึงก็ตายเลยอะ คี
ยังจะมาอีกนะ
ข้างนี้กูจำได้ว่ามือมึงไม่เหลือมือมึงไม่มีพีจีแล้ว ตี56
ห้า
56 2 คี
สาม
กระแทกมัน ไปเลยเจ้าหมี
ห้า หก
เจ้าหมีที่รัก
ห้า หก คิดหนักเลย
ยากแล้วไง
ทำไงก็ได้ให้เรารอด <laughs> คิดแค่นี้พอแล้ว
รอด turn นี้ไปก่อนจะพลิกเกมไหมค่อยว่ากัน turn หน้า
เรารอดก่อน
พุทธเจ้าท่านบอกว่าให้อยู่กับปัจจุบันเข้าใจเปล่า
อ่ะ57
เอีย เราได้ไหม
เป็นไงล่ะ
18 18บวก8 26
26
27
ชิ
เนี่ย พอบอกว่าไม่ต้องคิดเยอะแม่งกาดสุดเลยกาด
แฟร์ดอ
อย่าไปคิดถึง turn หน้าเยอะเอา turn นี้ให้รอดก่อน
ไรโปรเทค
เกมว่ะเฮีย
เรียบร้อย
เกม ปิดไม่ทันช้าไปนิดนึง
เปลี่ยนตัว
โอ้โหมึงลงตัวที่กูยอมเลยก็ได้นะ
ห้าไดอะเหรอ
ไม่ไอเนี่ยมันเรียงกองได้
อ๋อ
หาใดไม่กูกลัวเรียงกองมากกว่า
แล้วก็จบ
ถ้าได้ยังมีสิทธิ์ได้บอร์ดได้
แต่ไอนี่คือแบบเรียงเลยอ่ะ ยังมีอีเตต้านั่นอีก เกมแล้ว มือกูเหลือแค่2ใบเอาอะไรไปการ์ดวะ
ยโส ไหนแดม ลงพัตบาสหนึ่ง
เกม
โจการ์ดหนึ่งใบ
การันตีด้วย
โชว์
เกม
อ่ะตี
กูยอม <laughs> กูยอมแล้ว
โซวาเกสามทิ้งมือสามใบ
ยอมเข้ามาเลย5ได้
ชี้แหวนพลังข้าง โชว์ซะหน่อยนะจะโม้แค่ชี้แหวนพลังข้าง
โอ้โห
อีกลูกนึงมาสวยๆ
แตก โอเคคนแพ้ลุกตามกฎ
ให้น้องลองเล่นดีกว่า
ให้แบงค์มาเล่น